สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ ค่ะ มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งคอกหมูขุนยายเนาะค่ะเนาะ มี เอฟ ซี มีเพื่อนๆ มีพี่น้องเพิ่นบอกว่า อยากให้ยายนี่ รีวิวคอกหมูขุนให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่าให้เบิ่งคักๆแหน่เพิ่นว่า ยายก็เลยสิพามาเบิ่งพร้อมกับมาเบิ่งหมู ขุนยายเนาะค่ะเนาะ จ้ากันเข้ามาแล้วก็ ฝากกด ไลค์กด แชร์กดติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะคอกหมูขุนยาย คอกหมูขุนยายก่อนสิถึงคอกหมู อันนี้อันนี้เป็นห้องอาหารเนาะค่ะเนาะ นี่ประตูเพิ่นประตูห้องอาหาร นี่ค่ะ ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อคอกหมูผู้เพิ่นอยากเบิ่งคอกหมูยาย เพิ่นว่าขอมาขอเบิ่งคอกหมูยายคักๆแหน่เพิ่นว่า จ้าคอกหมูขุนของยายนี่ก็ มีอยู่สี่ห้องขุน อันนี้ อันนี้เป็นหมูเนาะค่ะเนาะ หมูที่ยายขุนอยู่รุ่นรุ่นแรกรุ่นใหญ่ อันนี้กินหัวอาหารเบอร์สามแล้วค่ะ ได้สามเดือนกว่าแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งอีกคอกต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะคอก มีอันนี้อันนี้เป็น คอกที่สอง อันนี้มีอยู่คอกนี้มีห้าตัวค่ะ ยังบ่ถึงเดือน อันนี้เป็นคอกที่สาม คอกที่สามนี่มีหมูอยู่เก้าตัวค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกของแม่แดงต่อย อันนี้หมูได้เดือน เดือนหนึ่งกับ หมูได้เดือนกว่าแล้วค่ะนี่ นี่จ้ะ เก้าตัว จ้า อันนี้เป็นห้องที่สี่เนาะค่ะเนาะ ห้องที่สี่นี่ มีหมูอยู่แปดตัวค่ะ ที่จริงน่ะคอกนี่น่ะมีอยู่สิบตัว แต่ตัวเมียเพิ่นเขาเจ้าซื้อไปเฮ็ดแม่พันธุ์นะคะ อันนี้เหลือแต่ตัวผู้ อันนี้หมูสองเดือน นี่คอกเพิ่นกะ คอกเพิ่นกะสิมี อันนี้เป็นรางอาหาร รางอาหาร แล้วก็จะมีแอ่งอ่างน้ำให้เพิ่นนำ ให้เพิ่นนอน แล้วก็จะมีจุบน้ำ จุบน้ำเฮาเฮ็ดไว้สี่จุบ อ่า นี่แหละค่ะคอกหมูยาย เพิ่นว่าอยากเบิ่งคอกถัดไปน่ะก็เป็นคอกแม่พันธุ์นะคะจ้ะเดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งคอกแม่ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นคอกแม่พันธุ์คอกแม่พันธุ์ที่ยายเฮ็ด เฮ็ดพร้อมคอกขุนนี่ค่ะ คือคอกขุนสุดก่อนเฮ็ดแล้วแล้วยายก็มาเฮ็ดคอกแม่พันธุ์แต่ก่อนยายมีมีแม่พันธุ์อยู่แค่สามตัวนี่ค่ะ อันนี้นี่เป็นแม่ของต๊อกแต๊กท้องเพิ่นท้องแล้วค่ะนี่ได้สองเดือนแล้วสิคลอดเดือนกันยาอันนี้เป็นแม่ตุ้ยนุ้ยแม่แล่นเฮาเป็นแม่บอกค่ะแม่นี่จ้ะคือลูกเพิ่นออกมา แม่แล่นเฮาก็สิสม สมรัดลูกเพิ่นออกมาก็สิเป็นแม่พันธุ์สองสายค่ะเฮาซื้อมาเป็นแม่บอกสำหรับแม่หมูแม่นี่คอกสำหรับคอกแม่พันธุ์ของยายคอกนี่ยายเฮ็ดคอกบ้านๆจ้ะใส่ไม้ที่เฮามีแล้วก็ซื้อเพิ่นบ้างไม้ยูคาจ้ะหลังคาก็เป็นอลูซิงค์นี่ค่ะ อันนี้แม่แม่แรกเริ่มเดิมที่เฮาเลยนี่ค่ะ อันนี้ก็ผสมแล้วค่ะหมูแม่นี่ก็ดีแต่ยังบ่ผ่าน แม่นี่ก็สมแล้วค่ะสำหรับแม่นี่ แม่บอกเฮานี่ผสมแล้วค่ะ ผสม ถ้าลูกเพิ่นออกมาก็สิเฮาก็สิคัดเป็นแม่พันธุ์ค่ะคัดเป็นตัวเมีย นี่ก็ผสมแล้วผ่านแล้วค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคอกใหม่เฮาเนาะบัดนี้เนาะนี่จ้าอันนี้ อันนี้เป็นคอกใหม่เฮาเฮ็ดคอกแม่พันธุ์เพิ่ม คือเฮาได้แม่บอกมาเฮาแล้วก็มาเฮ็ดแม่พันธุ์เนาะค่ะ แม่พันธุ์ อันนี้ อันนี้เป็นลูกของแม่บอกที่เฮาให้เบิ่งเมื่อกี้นี่แหละค่ะ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือแม่บอกเพิ่นจ้ะเฮาซื้อแม่บอกมา ลูกของเพิ่นเฮาก็สิเฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ ค่ะ อันนี้ อันนี้คอกใหม่เฮา คอกแม่พันธุ์ใหม่ พร้อมกับกรงจ้า นี่แหละคือลูกของเพิ่นนะคะ แม่พันธุ์นี่ แม่พันธุ์ แม่พันธุ์คอกนี่นี่ คือเฮาคัดขึ้นมาใหม่เบิดนี่จ้ะ เป็นลูกของแม่บอกของเฮาแม่แลน คือเฮามีแม่บอกไว้แล้วก็ดีไปอย่างค่ะ เพราะว่าเฮาสิบ่ได้ไปหาซื้อแม่พันธุ์มา เฮาก็ซื้อมาแม่เดียว แม่บอกมาแล้ว เฮาก็ผลิตแม่พันธุ์ขึ้นมาเองค่ะ อันนี้คือลูกเพิ่น อันนี้เป็นสองสายค่ะ ผสมลาด พ่อเพิ่นเป็นลาด สำหรับแม่นี่เนี่ย เฮา เฮาไปซื้อลาดบ่ได้ เฮาก็เลยซื้อ เฮาก็ได้น้ำเชื้อแลนมา ก็มาสมเพิ่นก็สิเป็นแลนคือเก่าจ้ะ แม่เพิ่นก็แลน แต่ว่าก็สิบ่ร้อยปานใดหรอกค่ะเนาะ ก็อย่ามัน เพราะว่าเฮาผลิตเอง แม่ก็แลน พ่อก็แลน ตัวนี้จ้ะ จ้า นี่แหละค่ะ ผู้สำหรับผู้เพิ่นอยากเบิ่งคอกหมูยายเนาะ ยายก็ให้ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆมื้อนี้ พร้อมกับเบิ่งหมูยายพร้อม ถ้าถูกใจก็กด กดไลค์ กดแชร์ให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามให้ยายนำแหน่จ้ะ นี่ค่ะ ยายก็ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆแล้ว สำหรับผู้เพิ่นอยากเบิ่ง เพิ่นคอมเมนต์ยายมาว่าอยากเบิ่งคอกหมูยายเนาะค่ะ เฮาก็ให้เบิ่งพร้อมกันเทิงคอกขุนคอกแม่พันธุ์เฮ็ดใหม่แล้วก็พร้อมทั้งคอกเก่าค่ะ มีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาให้ยายรู้แหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากติดตามยายแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกค่ะ แค่รีวิวคอกหมูกับหมูที่ยายมีให้เพื่อนๆเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ